สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มุกนะคะจะพาทุกๆคนมา ดูความแตกต่างระหว่างยูโฟเบียยอดฮิตนะคะ ช่วงนี้รู้สึกหลายๆคนก็นิยมนะคะ แล้วก็พี่มุกก็ได้ทำคลิปแนะนำเจ้ายูโฟเบียทั้งสองต้นนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งสองอันเนี้ยชื่อภาษาไทยอ่ะเขาชื่อยูโฟเบียเขากวางเหมือนกัน ด้วยความที่คนไทยอ่ะพอเห็นลักษณะว่าเขาคล้ายเขากวางก็เลยเรียกเขากวางนะคะ แล้วเขาก็เป็นยูโฟเบียด้วยกันทั้งคู่ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เขาเกิดก็คือเอ่อต้นหนึ่งอ่ะจะราคาค่อนข้างสูงมากนะคะ สูงเพราะอะไรเดี๋ยวพี่มุกจะมาบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยดูเผินๆน่ะหลายๆท่านอาจจะแยกไม่ออกว่าเขามีความแตกต่างกันนะคะอ่ะพี่มุกจะบอกชื่อก่อนว่าต้นทางนี้นะ ทางซ้ายมือของทุกๆคนที่พี่มุกจับอยู่นี่นะคะ เขาคือถ้าชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะเขาคือ Euphorbia tirucalli นะคะ ส่วนเจ้าต้นทางขวามือนี่เขาชื่อ Euphorbia stenoclada นะคะเขาเป็นยูโฟเบียเหมือนกันทั้งคู่ ความแตกต่างภายนอกเขาเนี่ย ถ้าเกิดมองภายนอกนะคะ เจ้ายูโฟเบีย Tirucalli เนี่ย พี่มุกขอเรียกเป็นภาษาอ่าเป็นเป็นภาษาวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาชื่อยูโฟเบียเขากวางเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ต้นเนี้ยชื่อยูโฟเบียเขากวาง ต้นเนี้ยยูโฟเบียเขากวางสีเงิน แต่พอพ่อค้าแม่ค้าเรียกต่อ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 กันไป เขาก็เรียกแค่เขากวาง แล้วพอนำกลับมาขายเนี่ยเขาก็เรียกแค่เขากวางทำให้ผู้ซื้อบางท่านเนี่ยเกิดการสับสนได้นะคะ เจ้าทางซ้ายมือเนี่ยยูโฟเบีย Tirucalli นะคะ เขาคือสายพันธุ์เดียวกันกับเจ้าพญาไร้ใบที่หลายๆคนคุ้นเคยนะคะ ซึ่งเจ้าต้นเนี้ยก็คือพญาไร้ใบที่เป็น cristata cristata ก็คือการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ เขาก็เลยจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแตกกิ่งออกมาเป็นปุ่มๆคล้ายกับเขากวางนะคะ แต่ถ้าสัมผัสที่ต้นเขาเนี่ยเขาจะดูเป็นปุ่มๆก็จริง แต่เขาจะไม่มีความแหลมคมเลยนะคะ จับตรงไหนก็จะไม่แหลมคม แล้วก็กิ่งเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน ออกทางเหลืองถ้าแดดแรงนะคะ แล้วก็ลำต้นอ่ะจะมีความเขาเรียกอะไรอ่ะ ความอ่อนนุ่มนะคะ ถึงเขาจะมีปุ่มปมเนี่ยแต่จับไปเนี่ย เราจะสัมผัสได้เหมือนเราจับกิ่งไม้อ่อนๆน่ะนะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะพาไปดูเจ้าพญาไร้ใบธรรมดาอีกทีหนึ่งเทียบกันนะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูด้วยว่าเจ้า Tirucalli เนี่ย ที่มันเป็น cristata ต้นนี้มีรายละเอียดอะไรนะคะ ตามไปดูในคลิปที่ขึ้นลิงก์ไว้ให้ก็ได้ แต่สรุปคือเจ้าต้นนี้มาจากพญาไร้ใบ ลำต้นจะนุ่มนิ่มไม่มีหนามแหลมคม ทีนี้มาดูต้นนี้ Euphorbia Stenoclada หรือยูโฟเบียเขากวางสีเงิน ที่บอกว่าเขาเป็นเขากวางสีเงิน เพราะว่าถ้าเขาได้รับแสงแดดและลำต้นโตนะคะ ได้รับแสงแดดมากๆเนี่ย ต้นเขาจะออกเป็นสีเขียวอมฟ้า แต่ถ้าเอามาปักชำแล้วเอาไว้ในร่มเหมือนต้นอย่างเงี้ย ต้นนี้ก็จะออกเป็นสีเขียว แต่ข้อแตกต่างเขาคือหนาม อันเนี้ยหนามเขาจะแหลมคมมาก ทุกอันเนี่ยคือปลายแหลมมาก ถ้าทิ่มเนื้อก็ทะลุได้ แล้วก็ตัวลำต้นเขาอะจับดูเนี่ยจะแข็ง แกนข้างในจะแข็งมากนะคะ จุดสังเกตก็คือดูว่ามีปลายหนามแหลมคมไหม แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นยอดเขาแบบเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูยอด เออขยับเข้ามา เนี่ยเห็นไหมว่าตรงยอดเขาอะค่ะ ก็จะไม่มีหนามที่มันแหลมคม ซึ่งบางทีถ้าเกิดมาแค่เนี้ย เราก็อาจจะแยกไม่ออกนะคะ สังเกตดูเนี่ยยอดของทั้งสองอันเนี่ยเขาจะคล้ายกันมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือพญาไร้ใบ อันนี้คือเขากวางสีเงิน
ซึ่งถ้าดูที่ยอดนะคะ เจ้าเขากวางสีเงินน่ะ ถ้ากิ่งอ่อนตรงยอดเขาอ่ะ จะเป็นขนขน จะมีลักษณะเป็นขนขนปุยปุย
นะคะเขาจะค่อนข้างต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งเลยถึงจะสามารถแยกออกได้นะคะ ทีนี้มาถึงตรงที่ทำไมราคาเขาถึงต่างกันนะคะ เจ้าต้นนี้เหมือนพญาไร้ใบ เพราะฉะนั้นการตัดปักชำไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าต้นนี้ถ้าจะขยายพันธุ์ให้เขาเป็น cristata แบบนี้หรือเป็นลักษณะเป็นเขากวางแบบนี้ก็คือต้องตัดกิ่งปักชำเท่านั้น ถ้าใช้เมล็ดไปเพาะจากดอกเนี่ยเขาก็อาจจะกลับกลายเป็นสายพันธุ์ธรรมดาที่ไม่ได้เป็นคริสได้นะคะ อันนี้ปักชำค่อนข้างง่าย เพราะว่าแกนกิ่งเขาก็อ่อนนะคะ แล้วก็ลำต้นเขาอ่ะค่อนข้างอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปักชำสามารถเกิดรากได้ง่าย ง่ายหรือไม่ก็คือถ้าเทียบกับต้นต้นเนี้ย จะต่างกันประมาณเท่าไหร่ดีอะสิบขึ้นหนึ่งอะต้นเนี้ย แต่ต้นเนี้ยก็คือสิบขึ้นสิบขึ้นง่ายมาก ส่วนต้นนี้เนี่ยมันจะมีวิธีปักชำที่ค่อนข้างยาก แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำเนี่ยมันจะยากเพราะว่ารากมันเกิดยากนะคะ แล้วก็ใช้เวลานาน ปักชำอย่างน้อยเนี่ยสองเดือนกว่ารากจะมาสำหรับเจ้ายูโฟเบียเขากวางสีเงิน เพราะฉะนั้นราคาเขาค่อนข้างสูง แล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะโตช้า ช่วงแรกที่แบบเริ่มมีรากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติรากเขาเยอะแล้วแล้วเราลงดินเนี่ยเขาก็จะโตเร็วพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเวลาเราจะซื้ออะ เวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาโพสต์ลงขายเงี้ยแล้วเขาบอกยูโฟเบียเขากวางอะก็ขอให้ทุกท่านอะสังเกตให้ดีว่า มันเป็นต้นไหนกันแน่ หรือถ้าใครไม่แน่ใจส่งภาพมาถามพี่มุกได้ เพราะว่า บางคนอ่ะก็ลงภาพเนี้ยแล้วบอกว่ายูโฟเบียเขากวาง แล้วก็ลงชื่อเป็น Stenoclada ด้วย ซึ่ง แล้วก็ขายในราคาที่สูงด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเขาตัดกิ่งขายอ่ะเราสามารถเอาไปปักชำได้ อันนี้พี่มุก ไม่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 ข้องใจตรงนั้น เพราะว่าเจ้ากิ่งเนี้ยมันปักชำง่าย แต่ถ้าแบบเนี้ยยูโฟเบียเขากวางสีเงินน่ะ แนะนำว่าอย่าซื้อกิ่งตัดสด สังเกตว่าพี่มุกจะไม่ขาย เจ้ายูโฟเบียเขากวางสีเงินแบบกิ่งตัดสดเลย เพราะว่า มั่นใจว่าปักชำยากมาก พี่มุกปักชำเองเนี่ยสิบเนี่ยขึ้นสักสาม หลังจากที่ตอนหลังเราเริ่มรู้แล้วว่า ต้องใช้วิธีไหนเขาถึงจะงอกเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าต้นเนี้ย จะราคาสูง มาก คืออะอย่างอย่างอย่างไซส์เนี้ยสูงขนาดเนี้ยก็เฉียดเฉียดหนึ่งพันบาท หรือพันกว่าบาทขึ้นไป แต่ถ้าต้นเนี้ย ประมาณ สามถึงห้าร้อยบาท มันจะต่างกันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เลือกให้ดี แต่ว่าคือความสวยงามจริงๆอะถ้าเกิดเรามองแบบ ไม่ได้ติดเรื่องราคาเขาสวยงามคนละแบบ แต่แค่อยากให้ทุกๆท่านแยกให้ถูกว่าเข้ามากันคนละสายพันธุ์ นะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะพาไปดูทั้งสองต้นเนี้ย ตอนที่เขาโตแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ นี้นะคะ อันนี้คือ พญาไร้ใบหรือว่า Euphorbia tirucalli แบบเขากวางนะคะ เมื่อต้นโตแล้วเนี่ยเขาก็จะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าใครสงสัยว่าพญาไร้ใบหน้าตาเป็นยังไงนี่นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนนี่เลย นี่คือ แคคตัสดินสอหรือพญาไร้ใบ ต้น basic basic ของเราเลย ซึ่งอันนี้ก็คือเด็ดปักชำได้ไม่ยากนะคะ คือถ้าต้นปกติเขาก็จะเป็นแท่งกลมๆ แล้วก็แตกกิ่งออกมาเป็นกลมๆ เรียบๆธรรมดาใช่ไหมคะ แต่พออันเนี้ย เขาเป็น cristata เพราะฉะนั้นกิ่งเขาก็จะออกเป็น ตะปุ่มตะป่ำมันก็เหมือนเขากวาง ซึ่งสวยงามนะ ถามว่าสวยงามไหมสวยงาม นะคะ อันนี้ก็ให้ทุกๆท่านดูเอาไว้ว่า ตอนโตเนี่ย อย่างตรงยอดเขาอย่างเงี้ย ถ้าเลี้ยงแบบ แดดแรงๆดีๆอ่ะ เขาเขาไม่ต่างกับเขากวางสีเงินเลย ความอวบของต้น กิ่ง แต่ว่าแค่เขาต่างกันตรงเขาไม่มีหนาม เขาไม่มีหนามเลย ต้นนี้ จับสบายมากกิ่งอ่อนมาก นะคะ ก็ นี่ให้ทุกคนดูเอาไว้ สามารถเลี้ยงเป็นพุ่มใหญ่ได้นะคะ สามารถซื้อเป็นกิ่งตัดสดไปปักชำได้ อ่ะ อันนี้เราก็ให้ดูแล้วนะคะว่าต้นตอนโตเขา เป็นยังไงนี่ ลักษณะเวลาเราเลี้ยงกลางแจ้ง ต้นเขาก็อวบสวย กิ่งเขาก็ค่อนข้างหนา เนี่ยยอดเขาเห็นไหม ค่อนข้างหนาสวย ทีนี้เดี๋ยวพี่มุกจะพาไปดู อีกต้นหนึ่ง และนี่ค่ะ นี่คือยูโฟเบียเขากวางสีเงิน ต้นที่โตเต็มที่แล้วนะคะ สังเกตดูว่าเห็นไหมว่า เขาจะมีหนามทุกกิ่งอะ แล้วหนามเขาก็ค่อนข้างแหลมคมทุกกิ่งนะคะ แต่ตรงยอดเขาเนี่ยให้ดูยอดข้างบน คือถ้าหลายๆท่านที่ไม่ค่อยคุ้นเคย ก็จะรู้สึกว่าเขาก็คล้ายกับเจ้าแคคตัสดินสอที่เป็น cristata เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วถ้าต้นเขาอะถ้าโตเต็มที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ ต้นเขาจะเป็นสีเขียวอมฟ้า เขาถึงชื่อว่ายูโฟเบียเขากวางสีเงิน นะคะ อันนี้ให้ดูนี่พอโตแล้วจะสวยงามมาก ซึ่งเจ้ากิ่งพวกเนี้ย ปักชำค่อนข้างยากมาก ไม่แนะนำให้ซื้อแบบกิ่งตัดสดเลย ไม่ว่าจะถูกหรือแพง อย่าซื้อมา โอกาสรอดน้อยมากค่ะ นอกจากฟลุกจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าปักชำไม่ขึ้นเลยสักทีเดียวนะ ก็ยังสามารถที่จะปักชำขึ้นได้ ข้อสังเกตหลักๆก็คือ หนามค่ะ จำไว้เลยว่าถ้าเขากวางสีเงิน ที่แพงๆ หนามจะแหลม แหลมแบบทิ่มบาดเจ็บเลยเนี่ย ถ้าโดนแขนโดนอะไรไปอย่างเงี้ยคือเจ็บ นะคะ อ่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านคง สามารถที่จะสังเกตข้อแตกต่างระหว่างสองต้นนี้ได้แล้วนะคะยูโฟเบียเขากวาง หรือพญาไร้ใบ cristata แล้วก็ยูโฟเบียเขากวางสีเงิน ต้นนี้คือยูโฟเบีย Stenoclada ต้นนี้คือยูโฟเบีย Tirucalli cristata นะคะ ก็ คือก็ไม่ได้จะบอกว่า เขาจะมาหลอกหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าบางที ตัวแม่ค้าเองก็อาจจะสับสนหรือไม่ทราบค่ะ ก็อยากให้ได้ต้นไม้อย่างที่เราอยากได้นะคะ ไม่ใช่อยากให้ซื้อด้วยความเข้าใจผิดนะคะ วันนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะคะ หวังว่า คลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะ ใครมีข้อสงสัยอยากถามหรือว่า จะซื้อแล้วเอามาให้พี่มุกดูไม่ต้องซื้อพี่มุกก็ได้มาถามพี่มุกก็จะบอกให้ได้นะคะ ว่า ต้นไหนเป็นต้นไหนช่วยดูให้ได้ ค่ะ ก็อยากให้ได้ต้นที่ต้องการไม่อยากให้ซื้อด้วยความเข้าใจผิดกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ แล้วก็ฝากตามไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เพจ MookCactus ด้วยนะคะ ฝากไป Follow หรือกดไลค์เพจเป็นกำลังใจให้พี่มุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม สวัสดีนะคะ